รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
ถ้าเกิดยังพอจะจดจำบทเพลงนี้ได้ช่วยกันเถอะครับเพราะว่าผมเองก็ลืมไปในบางครั้ง จำได้ช่วยกันร้องหน่อยนะ
รู้ไหมเขาดีกับใคร รู้ไหมว่าเธอรักเขามากเหลือเกิน รู้ไหมที่เธอได้เดิน เดินเคียงคู่กับเขาเหมือนเธอฝันไป
จบแล้ว
ฉันรู้แล้วมีประโยชน์อะไรแค่เธอพอใจ แต่คนที่ฟังต้องช้ำไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม ยิ่งเรื่องเธอกับเขายิ่งอยากพูดเลยรู้แค่เธอนั้นรักกันดีอย่างเคยเกิดเจ็บปวดใจเธอพอ
ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม บอกเลย เรื่องที่แค่กำลังเรื่องไหนฉันพร้อมจะฟัง ฉันขอไม่ฟัง แค่เรื่องเขาได้ไหมเธอ
ร้องได้สุดยอดจริงๆ รู้ไหมฉันเป็นยังไง เวลาที่เธอนั้นพูดให้ฟัง ในใจมันร้าวพัน คำพูดเธอนั้นฟังฉันทั้งเป็น เธอรู้แล้วไหม ลำบากลำเค็ญจะไม่จำเป็น ไม่บอกให้ฟังได้ไหม
ข้างบน
ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม ยิ่งเรื่องเธอกับเขายิ่งอยากพูดเลยรู้แค่เธอนั้นรักกันดีอย่างเคย เจ็บปวดใจเธอพัง
ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม บอกเลย เรื่องที่แค่กำลัง เรื่องไหนฉันพร้อมจะฟัง ฉันขอไม่ฟัง แค่เรื่องเขาได้ไหมเธอ รู้ฉันรู้ว่าใจของเธอนั้นมีแต่เขา แล้วรู้ไหมว่าใจของใครที่ต้องปวดร้าว
ฟังแล้วน้ำตาจะไหล วันคืนเก่าๆมันกลับมาอีกครั้ง พร้อมกันทุกคน
ไม่ต้องบอกให้รู้สึก ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม บอกแล้ว เรื่องนี้กันตลาดเรื่องไหนฉันพร้อมจะฟัง ฉันขอไม่ฟัง แค่เรื่องเขาได้ไหม ฉันขอไม่ฟัง แค่เรื่องเขา ป้ายไฟของใครก็ตามชูขึ้นสูงที่สุดเพื่อพวกเราวงแพลมครับ ชูขึ้นสูงที่สุดครับป้ายที่ผูกติดอยู่กับอัฒจันทร์ไม่ต้องแกะออกมาครับลำบากเหลือเกิน ฉันขอไม่ฟัง แค่เรื่องเขา ได้ไหม เธอ รับปากทุกคนตรงนี้ครับวันนี้เรามีพี่น้อง AF ถึงแปดรุ่นด้วยกันสัญญาว่าเราจะไม่รวมตัวกันอีก